안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของจอยและก็ครัชนะครับทั้งสองคนเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่ากำลังเดทกันอยู่ และก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่าอิจฉามากๆเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีรูปคู่หรือว่าเรื่องราวโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆนั้นได้หวีดกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคู่ หรือว่าการออกงานร่วมกันการออกเดทกันให้แฟนๆได้เห็นเนี่ยแต่ทั้งสองคนนี้ก็มีโมเมนต์นานๆทีนะครับที่ทำให้แฟนๆเนี่ยได้รับรู้ถึงความน่ารักของทั้งสองคน และในครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่แฟนๆเนี่ยออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับความน่ารักของจอยนะครับแล้วก็เรื่องราวที่ครัชเนี่ยถูกแฟนๆแซวเพราะว่าในตอนนี้นะครับจอยเนี่ยมักจะถูกจับตามองอยู่เสมอเลยจากแฟนๆแล้วก็สื่อในการที่จะเดินทางไปทำงานนะครับในทุกๆ ครั้งเนี่ยที่จอยจะเดินทางไปทำงาน ก็มักจะมีรูปภาพของจอยในแต่ละเซตนะครับที่กลายเป็นไวรัลที่คนเกาหลีเขาเนี่ยชื่นชมแล้วก็พูดคุยกันอยู่เสมอเลย และในครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่จอยนั้นถูกพูดถึงในลุคการไปทำงานตอนเช้าที่ดูสดใสน่ารักเข้ากับซัมเมอร์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ และโดยเฉพาะความสดใสของจอยนะครับที่เมื่อเดินมาเจอแฟนๆแล้วก็สื่อแล้วเนี่ยก็ต่างยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็โพสท่าให้แฟนๆและก็สื่อมวลชนนั้นได้ถ่ายรูปกันอย่างสวยงามเลยทีเดียว และรูปภาพของจอยในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะกลายเป็นไวรัลที่ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นพูดถึงกันอยู่เสมอเลย ครั้งนี้นะครับจอยก็มาในลุคของชุดเดรสสวยงามมากๆ เข้ากับบรรยากาศของซัมเมอร์ดีสุดๆ และยิ่งมาเจอกับรอยยิ้มที่แสนสดใสของจอยนั้นเนี่ยยิ่งทำให้ทุกอย่างดูลงตัวมากๆจนแฟนๆเนี่ยต้องออกมาแซวครัชกันนะครับว่าเขาเนี่ยควรจะจ่ายภาษีเพิ่มอย่างมากเลย เพราะว่าครัชนั้นเหมือนถูกแจ็คพอตที่ได้เป็นแฟนกับจอย หลังจากที่มีแฟนๆออกมาแซวครัชกันนะครับว่าเขานั้นจะต้องจ่ายภาษีเพิ่ม ก็มีแฟนๆอีกหลายคนเลยที่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าครัชนั้นเหมือนกับถูกแจ็คพอตเลยที่มีแฟนเป็นจอยแล้วก็ได้คบกับจอยได้เดทกับจอยนะครับหลายๆคนเนี่ยมองว่าจอยนั้นเหมือนแจ็คพอตของครัชที่ครัชนั้นมีจอยเป็นแฟนแล้วก็ได้อยู่กับความสดใสความน่ารักแบบนี้นานๆนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆออกมาชมจอยกันมากมายเลยว่าเธอนั้นเหมือนกับราชินีฤดูร้อน ทุกภาพนั้นที่สื่อปล่อยออกมาและแฟนๆได้พบเห็นจอยนั้นสดใสมากๆ แล้วก็สดใสทุกลุคเลย บางคนนะครับตื่นมาก่อนจะไปทำงานเนี่ยอยากสดใสเหมือนจอยบ้าง และหลายๆ คนเลยก็บอกว่าอิจฉาจอยมากๆเลยนะครับที่เธอเนี่ยดูสดใสร่าเริง ไม่ว่าจะแต่งตัวอะไรจะเดินไปไหนเนี่ยก็ดูสดใสไปหมดเรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นเหมือนวิตามินซี energy ให้กับแฟนๆหลายๆ คนเลย ที่บางวันนั้นรู้สึกเหงาๆหรือว่ารู้สึกซึมๆนะครับพอมาเห็นรอยยิ้มของจอยแล้วก็มาเห็นรูปภาพของจอยเนี่ยก็ยิ้มได้แล้วก็สดใสตามขึ้นมา นี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับที่แฟนๆเนี่ยของครัชแล้วก็ของจอยออกมาพูดคุยกันแล้วก็มาแซวกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องการแซวว่าครัชเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มให้มากๆเลย เพราะว่าเขานั้นถูกแจ็คพอตที่มีจอยเป็นแฟนเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนนั้นเห็นด้วยแล้วก็ออกมาแซวครัชตามๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของจอยแล้วก็ครัชสองคู่รักไอดอลศิลปินที่แฟนๆเนี่ยอิจฉากันมากๆเลยกับความน่ารักของทั้งคู่ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของสองคนนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ คิดว่าครัชเนี่ยสมควรจ่ายภาษีเพิ่มหรือเปล่าที่มีจอยนั้นเป็นแฟนเนี่ยก็มาพูดคุยมาแซวไปพ พร้อมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง